ผบ.ฉก.นราธิวาสตรวจความพร้อมการซ้อมรบในการพัฒนาขีดความสามารถกำลังพลเมื่อเวลา 7 นาฬิกาวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2567 ที่หน้าลานฝึกกองร้อยอุทวาทเบาที่ 3 กองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 151 ค่ายกัลยาณิวัฒนา ต.กะลุวอ อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส พลตรีเฉลิมพร ขำเขียว ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 15 ได้เป็นประธานการตรวจสภาพความพร้อมรบ และการฝึกเดินทางไกลของกำลังพลกองร้อยกองบังคับการกรมทหารราบที่ 151 กองร้อยเครื่องยิงหนักกรมทหารราบที่ 151 กองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 151 กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 151 ประจำปี 2567 พร้อมทั้งให้โอวาทแนะนำแนวทางการปฏิบัติในการฝึกเพื่อพัฒนาศักยภาพ และขีดความสามารถในการรบตามหลักของทหารราบ โดยมีพันเอกกำธร ศรีเกตุ ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 151 พันเอกเอกพล เลขนอก รองผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 152 และพันเอกจิรวัฒน์ จุฬากาญจน์ ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 153 ได้ให้การต้อนรับในครั้งนี้ ซึ่งการตรวจสภาพความพร้อมรบเป็นการตรวจสอบประเมินความพร้อมของกำลังพลยุทโธปกรณ์ยานพาหนะ และเครื่องมือสื่อสารของหน่วยตลอดจนความรู้ความสามารถของกำลังพลในแต่ละตำแหน่งให้มีความพร้อมและความเข้มแข็ง สามารถปฏิบัติการรบได้ในสถานการณ์ต่างๆ และทุกรูปแบบอย่างเต็มขีดความสามารถรองรับภารกิจของกองทัพบกได้อย่างเต็มขีดความสามารถต่อไป โดยการตรวจความพร้อมรบในครั้งนี้ ในการนี้มีการแสดงขีดความสามารถของกำลังพล 5 ชุด ประกอบด้วย 1. การปฏิบัติการต่อต้านการซุ่มโจมตี 2. การตั้งเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด 81 มิลลิเมตร 3. การตั้งเสาอากาศ OE 254 4. การตั้งยิงปืนกล และ 5. การส่งกลับทางสายแพทย์ทางอากาศยาน ซึ่งเป็นที่พึงพอใจของผู้บังคับบัญชาในขีดความสามารถของกำลังพลแต่ละหน่วย ปทิตา หนดกระโทก ผู้สื่อข่าวนราธิวาสรายงานปลายด้ามขวานชายแดนใต้สื่อยุคใหม่ ส่องทุกมุมมองสะท้อนทุกความจริงสู่โลกโซเชียล
พันประเภทอาวุธยิงวิถีโค้งทำการยิงด้วยการเล็งจำลอง ซึ่งผู้บังคับกองพันสามารถสนับสนุนการยิงให้กับ ใช้งานได้อเนกประสงค์ ติดตั้งประจำที่ ใช้เพื่อวัตถุประสงค์จำนวนท่อนสายอากาศและดินเทียม จะต้องมีความยาวเหมาะสมกับความถี่ที่ใช้งาน คุณลักษณะ 6 เมกะเฮิรตซ์ระยะสื่อสารที่ใช้ในการวางแผนประมาณ 2 เท่า ของระยะการสื่อสารของวิทยุนะกองพลทหารราบเบา กรมทหารราบที่ 151 และหน่วยขึ้นตรง จึงได้เปลี่ยนนามหน่วยตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ปัจจุบันพันตำแหน่งผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 151 ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2566 2566 จึงยึดถือวันที่ 23 มีนาคมของทุกปี เป็นวันสถาปนาหน่วย ได้รับพระราชทานตำบลโคกเคียงอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม พุทธศักราช 49 กำลังพลปฏิบัติภารกิจจนถึงปัจจุบัน โดยมีกองพันหน่วยขึ้นตรงร่วมปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ 2560 จนถึงปัจจุบัน รับผิดชอบในการจัดคณะทำงานโครงการ